นะฮะเราจะตั้งตัวเลขนะครับ สังเกตนะครับ ตัวเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก อันนี้เกินนะ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ย สองแสนกว่าแล้ว ไม่ไหวฮะ อ้าว วันนี้ มาอีกคันแล้วครับ Toyota Vigo เนาะ คันนี้มีอาการมาคือไฟ T-belt โชว์บนหน้าปัดนะครับ อ่า เรามาดูวิธีการเปลี่ยนสายพานไทม์มิ่งนะฮะ และดับไฟ อ่า T-bilt ใน Toyota Vigo นะครับ อ่า เราไปดูก่อน สตาร์ทดูก่อน มีใครอยู่ข้างนอกไหมครับ เอามือออก <laughs> ต้องเอามือออกนะเผลอสตาร์ทไม่ได้นะ เดี๋ยวมือขาดนะครับ สตาร์ทตึ้ง
เครื่องมือแบบทันสมัยเปิด แบบทันสมัยไม่มีเหรอ
ไม่มี เปิดเปลี่ยนยังไง ต้องใช้ ต้องใช้แรงคน <laughs> อ่า นี่ฮะ เป็นรูป T-belt โชว์นะครับ คือให้รับการเปลี่ยนหรือเข้าซ่อมนะฮะ ชุดสายพานไทม์มิ่งนะฮะ เป็นไฟเตือนนะครับ อันนี้ช่างส่วนมากที่จะตั้งไว้ก็คือแสนห้านะฮะ แต่ให้ปลอดภัยดีๆก็ผมแนะนำที่หนึ่งแสนนะครับ เพราะบ้านเรารถมันติดเยอะ รถติดเยอะ รถสติดเอสตาร์ทนานนะ ก็ใช้เวลา เขาเรียกว่าใช้เวลา run เครื่องเนี่ยเยอะกว่านะ คือแนะนำที่หนึ่งแสนกิโลนะครับ อ่า หนึ่งแสนกิโล แต่ถ้าเกินก็อย่าเกินมากนะครับ อันนี้เขาต้องตั้งมาที่แสนห้านะ ต้องตั้งมาที่ เอ่อ แสนห้า ตอนนี้ก็ห้าแสน ห้าแสนกว่า อ่า ห้าแสนกว่า ก็ถือว่าวิ่งเยอะนะคันนี้นะ สำหรับ Toyota Vigo นะ คันนี้นะครับ เราจะทำการเปลี่ยนสายพานไทม์มิ่งนะฮะ รุ่นนี้ทำง่ายครับ จริงๆทำด้วยตัวเองก็ได้นะ แต่ไม่แนะนำครับ เพราะไม่ชำนาญเครื่องอาจจะพังได้นะครับ อืม มีน็อตเบอร์สิบ ไม่กี่ตัวครับ ประมาณห้าหกตัวนะ ตรงเนี้ย ตรงครอบไทม์มิ่งนะ ถอดออกมานะครับ แล้วก็เจอสายพานไทม์มิ่งมา แล้วเราก็จะหมุนตั้ง mark นะครับ ตรง พอตั้ง mark ตรง เราก็จะเปลี่ยนสายพานไทม์มิ่งนะครับ ยกฝาบนออกก่อนนะครับ อ่าต่อไปก็ เอาฝาครอบออกนะครับ
ใช่ไหมข้างนี้
ฝาครอบออก เก็บ แล้วก็ มาตั้ง mark นะครับ เดี๋ยวเราจะหมุนตั้ง mark ก่อน ตั้ง mark ให้ตรงแล้วก็เราจะมาดู mark กันแล้วก็ ถอดแล้วค่อยถอดสายพานนะครับ อ่านี่เป็น mark timing Vigo นะฮะ ที่เราหมุน มาให้ตรงจุดมันนะฮะ แล้วก็จะมีปั๊ม mark ปั๊มดีเซลก็อยู่ ด้านล่างตรงโน้นนะครับเห็นเห็นสีที่ผมแต้มไหมครับ นี่เป็น mark ปั๊มดีเซลนะ ข้างล่าง ตรงนี้นะตรงนิ้วชี้ผมเลยครับ mark ไว้ ประมาณนั้นนะ ก็
ทำไมมาร์คเป็นไง
ไม่ mark mark เครื่องก็สตาร์ทไม่ติด เสียงดังวาล์วเคกแล้วแต่อาการจะมา
เออ
วาล์วคดก็มีนะครับ ต้อง mark ทุกครั้งนะก่อนจะถอดสายพาน timing นะครับ ฮะต่อไปเราก็จะคลายน็อตลอกดันตัวนี้นะเป็นหกเหลี่ยมฮะ หกเหลี่ยมประมาณเบอร์สิบเนี่ยคลายออก คลายออกสายพานก็จะ จะหย่อนลงเราก็จะเอาสายพานออกนะครับ เนี่ย เราก็จะใช้หกเหลี่ยม ประมาณเบอร์สิบนะฮะ ขันเข้าไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็คลายออกนะ คลายออก คลายออกมานะแล้วก็จะมีน็อต ดันลอกนะสองตัว เบอร์สิบ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราถอดออกมา จะให้ดูหน้าตาเป็นยังไงนะครับสำหรับ สายพาน timing กับรอกดันแล้วก็ตัว ดันรอกสายพานนะครับ สามตัวนะครับ อ่าอันนี้นะครับที่เราถอดออกมานะ จะมี อันนี้รอก รอก timing นะฮะตัวนี้เป็นรอกดันสายพานนะ รอกดันและรอกประคองนะ อันนี้เป็นตัวดันรอกอีกทีหนึ่งนะ อยู่ลักษณะนี้นะประมาณของเขาอยู่ประมาณนี้นะ นี่ก็เป็นสายพาน timing นะ ที่ถอดออกมานะครับสามชิ้นนี้ครับ เราจะเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ สำหรับลูกปืนตัวนี้นะลูกปืนสายพาน timing ตัวเนี้ย ก็คือมีเสียงดังแล้ว มีเสียงดังแล้วนะถ้าฝืนใช้อีกนิดหน่อยอาจ มีปัญหาได้นะเพราะไฟมันรูปเครื่องเอ่อรูป T-belt มันโชว์มาแล้วนะ เวลามีรูป T-belt โชว์ฮะให้เรา เข้ารับการบริการฮะตามอู่ใกล้บ้านหรือว่าศูนย์บริการนะครับ ให้ให้เร็วที่สุดนะไม่งั้น อาจเกิดปัญหากับรถท่านได้นะครับเพราะเป็นอายุของมันฮะเราต้องเปลี่ยนนะครับ ฮะอันนี้เป็นรอกดันสายพานนะก็ใส่เข้าไปก่อน ต่อ ต่อไปก็จะใส่รอกดันนะอันนี้เป็นสายทำ timing นะครับ เป็น timing ที่เราสั่งมาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีใส่ รอกดันนะครับ อ่านี้เราก็จะใช้ ปากกากดเข้าไปนะ เพราะตอนนี้มันจะแข็งมากนะ ใช้มือกดไม่ได้นะ สังเกตรูนะครับ
แล้วก็ใช้เครื่องมือพิเศษ ว่า
ใช้ตัวนี้ ดันเข้าไปนะครับ ก็ เนี้ยทำให้มันตรง ก็เสียบ ดันเข้าไปอย่างนี้ฮะแล้วก็หมุนปากกาออกครับ อ่าหมุนปากกาออก ลักษณะก็ ประมาณนี้นะครับ อ่าเราก็จะใส่น็อตเบอร์สิบสองตัว แล้วก็ดึงสลัก นี้ออกนะสลักระเบิด <laughs> เป็นสลักล็อกนะครับ ดึงออกเพื่อให้ตัวเนี้ยไปดันกับรอกดันสายพานนะครับ สายพานจะได้ตึงครับ ต่อไปเราก็จะใส่ สายพาน timing นะครับ เราดูตำแหน่ง mark ให้มันตรงนะจากที่เรา mark ไว้นะครับแล้วก็ตรงตำแหน่งปั๊มด้านล่างที่เราเรา mark ไว้นะให้มันตรงนะต่อไปก็ใส่สายพานครับ ใส่สายพานเข้าไปครับ ใส่สายพานเสร็จเราเรามาดูกันครับ อ่านี้สายพานใส่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็ mark ตรงนะ mark ตรงหมดแล้วนะ ต่อไปก็ใส่ฝาครอบนะ ใส่ฝาครอบเข้าไปแล้วก็จะทำการสตาร์ทเครื่องแล้วก็ค่อย reset ตัว T-belt บนหน้าปัดนะฮะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ อ่าฮะก่อนที่เราจะ ทำการดับไฟนะเราก็ต้อง สตาร์ทเครื่องแล้วก็เช็คความเรียบร้อยก่อน ว่าเครื่องยนต์สตาร์ทปกติไหมครับ อ้าวลองสตาร์ทดูครับ นะอันนี้หลังจากเราเปลี่ยน สายพาน timing ไปนะครับ เอ่อที่มีเสียงร้องอิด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 เนี่ยจะเป็นเสียงของสายพานหน้าเครื่องนะครับ อ่าพอสตาร์ทสักพักหนึ่งก็จะหายไปอันนี้คืออาการของสายพานหน้าเครื่องหมดอายุนะครับ แต่ที่เราทำก็คือเปลี่ยนสายพาน timing นะเพราะนี้ลูกค้ารีบนะครับ ลูกค้ารีบเราเลย เปลี่ยนให้เฉพาะสายพาน timing ชุด timing ไปนะเพราะถึงระยะเวลาแล้วนะครับ อ่าทำตามงบครับซ่อมตามงบจัดจบงบไม่บานปลายนะครับ ต่อไปนะครับ เครื่องสตาร์ทติดปกติแล้วนะฮะ นิ่งปกติ เราก็ จะไปทำการดับไฟ T-bilt นะครับ บนหน้าปัดนะไปดูวิธีกันครับ <coughs> ตอนนี้เครื่องยนต์ยังสตาร์ทอยู่นะครับ อ่าเราก็จะดับ เครื่องทำการ ดับ T-bilt นะมาดูครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้เราเปิดสวิตช์กุญแจ on นะครับ กดปุ่ม เนี่ยกดปุ่มตัวเนี้ย มาหาโหมด โอ บี เอ่อ โอ ดี โอ นะครับ หาโหมด โอ ดี โอ นะ เปิดสวิตช์กุญแจ on หาโหมด โอ ดี โอ แล้วแล้วกดแช่ ทิ้งไว้ สามวินาทีนะ แล้วก็ ปิดสวิตช์กุญแจ on นะครับ ปิดสวิตช์กุญแจ on เสร็จนะ ให้เรา เปิดสวิตช์กุญแจ on แล้วกดนะครับ กดอีกทีหนึ่งครับ นับหนึ่งถึงห้านะ แล้วปล่อยนะครับ นะฮะเราจะตั้งตัวเลขนะครับ สังเกตนะครับ ตัวเลขหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกอันนี้เกินนะสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเนี่ยสองแสนกว่าแล้วไม่ไหวฮะ ตั้งไปที่ ของเราตั้งที่แสนกิโลนะครับ ก็คือเลขสิบนะ ไปที่เลขสิบเสร็จ กดแช่นะครับ กดแช่ไว้ กดแช่ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเห็นไหมอันนี้ ไฟ T-belt ด้านซ้ายมือเราได้ดับลงไปแล้วนะครับ คือวิธี ลบไฟ T-belt ใน Toyota Vigo นะครับ ง่ายครับแค่นี้เอง ไม่ยุ่งยากครับ อ่าอันนี้เรามาลองสตาร์ทดูกันนะฮะว่าไฟ T-belt เนี่ยมันจะโชว์ขึ้นมาอีกรอบไหมนะฮะหลังจากที่เรา ดับไฟไปแล้วนะครับ ลองสตาร์ทดูนะครับ อ๋อสตาร์ทดูครับ ซึ่ง อ่าดับลงไปแล้วนะครับ อันนี้นะฮะ ชอบช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะทางช่อง YouTube ของเรานะอู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับ คลิปนี้นะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะ ช่วยกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ